จะเดินเข้าไปใกล้อยากจะเดินเข้าไปใกล้แต่ยังเข้า
เราพี่น้องชาวอบจ.จังหวัดลำพูน ขอส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ทั่วทุกคนทั้งประเทศ ช่วยกันต่อสู้ไวรัสโควิด -19 สู้สู้สู้
จะเดินเข้าไปใกล้อยากจะเดินเข้าไปใกล้แต่ยังเข้าไปไม่ได้แต่ยังเข้าไปไม่ได้อยากจะลองอยากจะขอ